สวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิป Toyota Corona Exsior นะครับ ตัวนี้เป็น Exsior นะครับ ผมไม่ใช่ท้ายโด่งนะครับ ตัวนี้เป็นปี 98 นะครับ เป็นปี 98 นะครับผม เครื่องยนต์ 4A นะครับ 1,600 ซีซี ระบบเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้นะครับผม ไม่เคยชนหนักนะครับ แล้วก็ไม่มีประวัติการเคยติดแก๊สมาก่อนนะครับผม มาแล้วนะครับกับรถ Toyota Corona Exsior นะครับ มาตามคำเรียกร้องนะครับ มา ให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับผม รถคันนี้บอกได้เลยว่าสภาพเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับผม ดูกันได้เลยนะครับ ลูกค้าทั้งด้านหน้า ด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับ ผมจะพาลูกค้า รับชม บรรยากาศ ภายนอกให้ครบนะครับ แล้วก็จะได้ ดูภายในกันนะครับผม เรื่องของสีนะครับ ลูกค้า สีได้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมบางนะครับ ร่องรอยจะมีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ สีไม่ซีดไม่ด้าน ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ดูครับ นี่ครับลูกค้า ร่องรอยขูดขีดจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ นี่เลยจี้ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ มีรอยขูดขีดบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆแบบนี้เลยนะครับ ตามสเต็ปตามการใช้งานตามอายุนะครับผม บอกได้เลยว่าเครื่องดีมากช่วงล่างดีมากนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ได้เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะครับ ระบบเบรก ABS Airbag หรือว่า ถุงลมนิรภัย ฝั่งคนขับนะครับผม ตัวนี้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ <coughs> ขออภัยครับลูกค้า กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผมกระจกไฟฟ้าสามารถ ใช้งานได้ครบนะครับ ระบบไฟฟ้าภายในรถใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็น ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่แหละครับลูกค้าเอกสารครบโอนนะครับ คันนี้มาพร้อมเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษีถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับผม ใช้งานกันยาวๆนะครับ ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ลูกค้า ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับผม นครราชสีมานะครับ หรือว่าโคราชนะครับ เมืองอีสานเมืองแม่ย่าโมนะครับ เมืองสตรีหญิงกล้านะครับผม ครับหากลูกค้า ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ หรือว่าอยู่ไกลๆไม่สะดวกเดินทางมารับ แต่ว่าอยากจะได้รถคันนี้ไปครอบครองนะครับ ผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับผมอยู่จังหวัดไหนไม่ใช่ปัญหาสำหรับโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ ผมมีการจัดส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องมาให้เหนื่อย ไม่ต้องมาให้เสียเวลาก็ได้นะครับผมนี่ครับ เรามาดูกันต่อเลยครับลูกค้าครับ ลูกค้าที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ก็เปรียบเสมือนลูกค้าได้มารับชมด้วยตาของตัวเองเลยนะฮะนี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับลูกค้า ผมรายงานให้ลูกค้าได้ทราบได้เห็น ชัดๆตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวมีตำหนิตรงไหนบ้าง ผมจะจี้ให้ลูกค้าได้ดูนะฮะ นะครับ เรื่องของสีนะครับ สีได้เป็นสีเดิมนะครับ สีเดิมบางนะครับ เดิมบางทั้งคันครับ ร่องรอยขูดขีดมีบ้างนะครับ นี่ครับ บางๆสนิทเลยนะฮะไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่มีประวัติ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะฮะ ดูได้เลยครับ Exsior นะลูกค้านะ Exsior นะไม่ใช่ Toyota ท้ายโด่งนะครับบางคน ขอยกตัวอย่างนิดนึงบางคน เข้าใจผิดนะคิดว่าท้ายโด่งเป็น Exsior คิดว่า Exsior เป็นท้ายโด่งก็มีนะครับผม ถ้า Exsior <coughs> ขออภัยครับลูกค้า ถ้า Exsior นะครับ กันชนหน้าอย่างนี้ครับก็จะยื่นออกมายาวกว่า ท้ายโด่งนะครับแล้วก็กันชนหลังนะครับผม แล้วก็ ระบบช่วงลงช่วงล่างนี่เปลี่ยนใหม่ หลายหลายตัวหลายชิ้นนะฮะ แล้วก็ ภายในนี่เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นแผงประตูนะครับเป็นคอนโซล ด้านหน้านะครับ คันนี้สวยเลยลูกค้า นี่เจ้าของเดิมใส่ไอ้ตัวนี้มาให้ด้วย เขาเรียกว่า อะไรเอ่ย ครีบฉลามหรือหางปลาฉลามนะครับสวยงามนะลงตัวนะครับผมลูกค้า นี่ครับ มาลำดับต่อไปเราไปรับชมบรรยากาศภายในครับลูกค้า ขออภัยนะลูกค้า <laughs> อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ นี่ดูภายในกันต่อครับลูกค้า ภายในนะครับเรื่องของฟิล์มลูกค้าจะได้เป็นฟิล์มยี่ห้อของไฮคูนะครับนี่คือเลยครับ ไฮคูทั้งคันเลยนะครับทั้งบานเลยทั้ง1 2 3 4 5 6 6 บานเลยนะครับ ประตูด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะครับผม เป็นฟิล์มไฮคูนะครับสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแอร์เย็นมากนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำเลยนะฮะ เปิดกลางวันนี่รู้สึกเย็นผ่อนคลายสบายๆนะครับ พอตกกลางคืนมาเท่านั้นครับหนาวเลยครับคันนี้ ไม่ต้องกลัวครับเรื่องของ แอร์ของโตโยต้านี่เขาจะเย็นอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับ เป็นเบาะเดิมเบาะแท้จากโรงงานนะครับผมเอกลักษณ์ของ Exsior นะฮะลูกค้า สวยๆเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูช้าๆชัดๆเลยนะฮะ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะฮะ ผมพูดได้เลยว่าลูกค้าได้ไปใช้งานไม่มีคำว่าผิดหวังนะฮะ ท่านใดที่มองหาอยู่นะครับ รีบโทรมาหาผมได้เลยนะครับ0855754369นะครับ0855754369อยู่จังหวัดไหนไม่ใช่ปัญหาสำหรับโบนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับตัวนี้เครื่องเสียงก็ใช้งานได้นะครับผม ระบบไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะฮะลูกค้า กระจก ขึ้นลงครบทั้ง4บานแล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะครับผมโอ้โหอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่แล้วก็ผู้นั่งโดยสารไปด้วยนะฮะ ดูเลยครับลูกค้า สวยๆนะครับผม สวยๆพร้อมใช้งานนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมนะครับผม เมื่อล่าสุดโตโยต้าท้ายโด่งสีเดียวกันเนี่ยฮะ อาทิตย์ที่แล้วผมก็ขับขึ้นไปส่งให้ลูกค้าที่นู่นเลยนะครับกำแพงเพชรเลยนะฮะ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะฮะ สบายๆนะครับผม Exsior กับท้ายโด่งก็เปรียบเสมือนพี่กับน้องนะครับผม ถ้าดูเผินนี่เหมือนรุ่นเดียวกันเลยนะฮะ แต่ถ้าเรามาดูถึงรายละเอียดนะครับผมรายละเอียดนี่แตกต่างกันเยอะนะฮะ นี่ครับผม สวยงามเลยนะฮะภายในกว้างขวางนะครับ นั่งสะดวกสบายนะครับผมภายในสวยเลยนะครับ รถคันนี้สวยในเรทราคาหลักหมื่นนะลูกค้านะ ท่านใดที่อยากจะได้รถเก๋งพร้อมใช้งานนะครับ หารถไว้ใช้งานดีๆสักคันสภาพพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างดีเลยนะครับ มาเลยครับ สวยมากเนี่ยครับกันชนหลังก็ อย่างที่ผมบอกกันชนหลังเขาจะยื่นยาวออกมานะครับผม สวยนะฮะ เรียบร้อยนะครับเรียบหรูดูดีนะฮะ ดูเลยครับผม สีสวยเลยยิ่งมาโดนแดดฝั่งนี้ยิ่งสวยเลยนะฮะ นี่ครับผม ยางก็ยังดีอยู่นะครับสามารถใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะ ดูได้เลยนะฮะ ดอกยังเหลือเยอะนะครับผม มาลำดับต่อไป ดูประตูหลังฝั่งคนขับครับลูกค้านี่เลย สวยไหมครับลูกค้าครับ สวยไหมครับสวยไหมครับเชื่อเหลือเกินว่าถูกใจโดนใจใครหลายๆคนอย่างแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเรื่องราคานะครับ ตามสเต็ปของผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ ผมจะขออนุญาตแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะครับแล้วก็ ถ้าคันไหนที่มีการจัดจำหน่ายออกไปแล้วหรือว่าขายออกไปแล้วผมจะมีการวงเล็บไว้หน้าชื่อเรื่องว่า ขายแล้วอย่างชัดเจนนะครับ นี่ครับผม มาลำดับต่อไปเรามาชมบรรยากาศตรงคนขับกันบ้างครับลูกค้าครับ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูตำหนิอีกนิดนึงนะฮะ นี่เลย เดี๋ยวเลยครับลูกค้าครับ นี่ครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับเบาะก็จะมีตำหนิแต่ตามการใช้งานนะฮะอย่างนี้เลยให้เห็นเลยนะฮะนิดหน่อยนะฮะ ลูกค้าสามารถไปแก้ไขเองได้นะครับ นี่เลยครับผม สวยๆนะครับแอร์แบ็กฝั่งคนขับนะครับ นี่เลยครับลูกค้า สวยๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดหัวเปิดท้ายลูกค้าได้ชมนะครับ มาครับ ตัวนี้วิ่งน้อยด้วยนะลูกค้านะวิ่งอยู่ที่ 250,000 นะครับ 200,000 เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับ เจ้าของเดิมทำงานอยู่ อำเภอนะฮะ พูดแค่นี้นะครับ บางที เราพูดถึง เจ้าของเดิมบางทีไปโดนแบบ เจ้าหน้าที่ ทางการอะไรสักอย่างเนี่ยผมโดนแบนเลยนะ <laughs> ต้องมาลงคลิปใหม่นะครับ มา ดูด้านท้ายกันบ้างครับลูกค้า นี่ครับ เดิมๆนะฮะลูกค้า นี่ครับ เดิมๆไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ดูได้ตรวจสอบได้นะครับผม ดูเลยครับผม ดูหัวน็อตได้นะฮะ นี่ครับผม ไล่มาเลยครับตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายครับ ตอนนี้มียางไหลให้ครบพร้อมนะครับ ด้านหลังสวยงามนะครับมีพรมปูด้านข้าง ให้สวยงามนะครับ นี่เลย ครับด้านในครับ สวยงามนะครับ พร้อมใช้งานนะครับลูกค้านะ ท่านได้หาอยู่นะครับไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับเดี๋ยวดูยางไหลให้นะครับนี่ยางไหลมีให้นะครับ นี่แหละครับสวยๆนะครับผม ยางอะไหล่แม่แรง แม่แรงมีไหมอ๋อแม่แรงตรงนี้ไม่มีมานะครับผมไม่มีมา ไม่ใช่ปัญหาลูกค้าไปสามารถไปหาเพิ่มเติมเองได้ตัวละ200-300นะฮะ นี่เลย ผมก็ รีวิวกันสดๆนะฮะไม่ได้มีสคริปต์ไม่ได้มีอะไรนะฮะ ให้ลูกค้าได้เห็นนะฮะ ดูครับเดี๋ยวลำดับต่อไปผมไล่มาชมบรรยากาศภายในห้องเครื่องนะครับลูกค้า สวยมากเลยนะฮะเครื่อง 1,600 ด้วยนะครับผม เครื่อง 1.6 นะครับ 4A นะครับ มาครับ สวยๆเลยมาขออนุญาตค้ำฝากระโปรงนิดนึงนะครับผม นี่ครับลูกค้าครับ สวยนะครับ ดูได้เลยครับผม ว้าว นี่เลยฮะลูกค้าชมกันได้ครับ แดดอาจจะส่องนิดนึงนะครับตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆนะครับ แดดอาจจะแยงตานิดนึงนะฮะนี่ครับผม มาเลยครับ เครื่องดีแบตเตอรี่ดีนะครับ Panasonic นะครับตื่นเช้ามาทีเดียวติดนะฮะ ไม่มีงอแงนะฮะ สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บนะครับ นะฮะ นี่เลยครับ โลโก้ของโตโยต้ายังอยู่เลยนะฮะ เดิมแท้เดิมจัดนะฮะ โอเคมาลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันครับลูกค้าครับ สวยงามทรงดีมากเลยนะฮะ มาครับ เรามาสตาร์ทเครื่องกันครับฟังเสียงเครื่องกันนะฮะ นี่ครับ ก่อนสตาร์ทเครื่องขอแนะนำเป็นเกร็ดความรู้นะครับ ขอแนะนำเป็นเกร็ดความรู้ก่อนสตาร์ทเครื่องรถทุกคันนะครับ เราต้องเปิดสวิตช์ให้อยู่ในตำแหน่ง on ก่อนนะครับ ให้สัญลักษณ์ไฟตรงไหนตรงหนึ่งหายไปก่อนนะครับเนี่ยอย่างคันนี้ABS ก็หายไปเราค่อยสตาร์ทได้นะครับ นี่ครับผม ให้ระบบมันรีเซ็ตก่อนนะครับผมนะครับแล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะครับเช้าตรู่ก่อนออกจากบ้านให้อุ่นเครื่องก่อนประมาณสัก5นาทีนะครับอันนี้จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับให้น้ำมันมันหล่อลื่นก่อนนะครับผมอันนี้บอกให้เป็นเกร็ดความรู้นะครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งานถนอมเครื่องยนต์ของเราด้วยนะครับผม โอเคลำดับต่อไปเราไปฟังเสียงเครื่องกันนะครับลูกค้าครับมาเลยครับ เครื่องยนต์เงียบมากลูกค้า นะฮะเครื่องยนต์เงียบๆนะครับ มาเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องใกล้ๆกันฮะ และผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นแล้วก็จะเร่งเครื่องนะครับ ว่า จะมี ไอหรือว่ามีควัน ขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ ลูกค้าเป็นไงครับควันไม่มีแม้แต่น้อยนะครับไม่ไอไม่พ่นไม่ควันนะครับ เครื่องดีมากๆนะฮะ นี่ครับผม CA นะครับ 1,600 cc นะครับ สุดยอดประหยัดน้ำมันนะครับผม โอเค ผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะฮะ หนึ่งสองสาม โอเคครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวนะครับ Toyota Corona Exsior นะครับปี 98 นะครับ เครื่องยนต์ CA 1,600 cc ระบบเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผม เอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับรถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับผมลูกค้าต่างจังหวัดหากไม่สะดวกเดินทางมาผมบริการจะส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับผม ราคาผมแจ้งไว้ในชื่อเรื่องอย่างชัดเจนนะครับฝากถึงลูกค้าท่านต่อไปด้วยนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะได้รถเก๋ง ราคาหลักหมื่นสภาพที่พร้อมใช้งานได้เลย ฝากกดติดตามนะครับคันนี้อาจจะยังไม่ถูกใจคันต่อไป อาจจะถูกใจลูกค้าก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขออนุญาตให้ลูกค้ากดติดตามไว้นะครับเพราะว่าผมจะมีรถ ดีๆมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมอยู่ตลอดนะครับผมโอเคครับ วันนี้ก่อนจบคลิปนะครับผมต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิป Toyota Corona Exsior คันนี้นะครับวันนี้ผมโบ้นะครับต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนแล้วนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ